อะไรอ่ะ
อาจารย์เหยินฟันไม่เข้าสักต่ออีกแล้วครับ
อะไรวะ
แมวติดปีกแต่บ้านกูเรียกแมวบิน
ไปแล้ว
ไอ้ช้างโง่เลย
เนี่ยแล้วกูทำอะไรมึงวะปอนมาด่ากูเนี่ย
ไก่โง่เลย
นี่แมวบินนี่ยังไม่พอสัตว์แมวบินมันไม่พอ
บิน
แมวบินแมวบิน
อะไรฟ้องเดี๋ยวโดนฟ้อง
มันมีชื่อว่าปอปาเว้ย เออนี่
กอไก่ เน็ต
ปากกอน
ลบเลย
ปอม
เลอะไหม
ปอม
ไอตัวใหญ่เลยดิมองไม่เห็น
ปอมมาเขียนตัวใหญ่ๆดิ ไม่ได้เขียนต่อลงไปเลยคิดว่าเป็นลายสัก
แล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่า
นี่สัตว์ข้อดีของแมวมันอยู่ตรงนี้เว้ย
ไม่จบมึงเอาอยู่แล้ว เอาเขาด้วยเขา
เฮ้ยกูต้องมองผ่านกล้องก่อน
เอามึงไหม เอ้ยเนี่ยก็ไปเนี่ยอยากโดนพี่เข็ม
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เดี๋ยวไข่นั้นมันเหลือเยอะ
ผลมันเยอะวันไม่สะดวก
เดี๋ยวไข่มันกระเด็น
เยอะกว่าเนี่ย
นี่เว้ยมันคือสัญลักษณ์ ของความเที่ยงธรรม
ไม่น่าเที่ยง
ไม่เก่าหัว เฮ้ยอย่าโซนดิอย่าโซน
สัตว์เดี๋ยววูบเดี๋ยววูบ
ดาราหรือดารา
ไอ้เหี้ยกำลังสับสามแถวให้เลยสัตว์
ทำไม่ได้
5 บาท
มีสามแถว
5 บาท3 แถว3
ว่าเด็กว่าดันมันสวยไว้อีกอ่ะ
สามแถวมาแล้ว
เย่
เดี๋ยวแมวต้องแว่นดำด้วย
กระเป๋าอ่ะ
ห้ามล้างนะ
อ้าว
ถ้าไม่ล้างถ้าวันสอบกลับมาไม่เจอละ
โดน
โดนแน่มึงได้ทั้งตัวแน่ แก้ผ้าแล้ว
มาเสร็จแล้ว
ถ้ามันไม่หายกูว่ามัน
เออได้
เปล่าเปล่า
เนี่ยมันเน้น
สักต่อสักต่อ
ปากก่อน
บอกว่าไงกูบอกว่าไงกูบอกว่าไงครับ
มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่ได้โอ้
ก็ไปมึงดูเลยมึงบอกแล้วว่าเสร็จแต่ดูอย่าดู
อะไรบินอ่ะ อะไรบิน
ไว้เซอร์ไพรส์ก่อน
อย่าอะไรให้มันมากนะเว้ย
ยังไม่ทำเหี้ยเลย
ต้องแพ้
โอเค
วันดูเด็ก
มังกรอ่ะมังกรอ่ะ
มังกร
บัววะ
ไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไหมเจ็บเอ้า
บัว
ช้าง
อุ้ยกลัวมังกร
มังกรช้างเดี๋ยวมึงดูมังกรช้าง
บ้านไหนมึงมี
นี่ไง มังกรช้างไอ้สัตว์
หน้าแม่งเหมือน
ล้างหน้ากูล้างไม่ถึง
หน้าแม่งเหมือนเป็ดว่ะ
มังกรช้างมาแล้วมังกรช้าง
ไอเกียร์โดนตก
นี่มังกรช้างหักสั้นด้วยเหี้ย มีมือด้วย
ตกลงว่ามันคือตัวอะไร
มีมือด้วย
เหมือนเป็ดผสมพันธุ์กันนอนอะ
เหนือเด็กเหนือเด็ก
กูทำให้ช้างผสมกันคือไส้เดือนเหรอ เดือนแม่ง
นี่คือช้างในวรรณคดีเลยนะ
ตาปลอมมาเอาแผลมัน เอาแผลมัน จับ
เอาจริงๆเลย
เออ
อันนี้สวยแน่สอง
กูอยู่ฝั่งนี้กูได้ดิ
ลองถาม
มึงจับ ไอ้โน่จับดิ
ล็อกแขนล็อกแขน อย่าเยอะอย่าเยอะ
เอาขึ้นไปข้างบนอีกจะลงมาทำไมข้างล่าง
ฮะ เฮ้ยเจ๋งเลยสวยเลย
เร็วกูจะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อไปใครป่าบาสป่าบาส
ได้
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา
มึงไปสวนเฮ้ยถูถูต่อ วัดพี่สวนโลกแล้ววัดต้องโดน
โอ้ยน่า
เฮ้ยร่วมเรื่องต้องโดนทุกคนด้วย
ไม่น่าอยู่ว่ามึงเลย
กูยังยอมแค่น่ะ มึงเอาแค่มาไป
เดี๋ยว
ตาด้วยตาด้วย
เดี๋ยวว่าหนูบินอีกสัตว์ มึงไม่ติดแล้วอ่ะ
ไอ้โน่ปากกาเรียกปากกา
ไอ้เรื่องเด็กมันรอด
ตายได้แล้ว
แล้ว
จับ
สักให้ไวๆหน่อยเด็
นิ่งวัดเดี๋ยวภาพไม่สวย
สวยเยี่ยมมันก็ไม่สวยแล้วสัตว์
โหมึงดูลายที่ไอ้เปรมมันสักโอ๊ย
เตรียมมือกู
ไอ้จะสักให้ปากทำไมเนี่ย เจ้าโห
เดี๋ยวเข้าไป
รูปน้องหนูน้องหมูครับ
เฮ้ยเดี๋ยว น้องหมาหมูหนูบินได้
ไปจับไอ้ยี่บาไว้จับยี่บาไว้
เฮ้ย ไม่ต้องเนียนเลยล่ะ นี่หางหนู
ตอนเริ่มรายการจะมีคน
แขนเอาแขนแขนเอาแขน
ไอ้เหี้ย พอแล้ว
หนวดหนวดหนวด
มันอ่ะ
เห็นหนวดด้วยหนวดเอาเพื่อนติด
ไม่ติดไม่ติด
โอ๊ย
หมาสัตว์แขนหมาอะไรวะหมาหนูหมูบินได้มาแล้วเสร็จแล้วต่อไป
อ้าวแล้ว
น้ำหมา
มานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ครับนั่งนี่นั่งนี่ นั่งเลยนั่งตรงกลางเลยนั่งกลางไปกันเรื่อง เอาไปกันเรื่องมา นั่นแหละครับ
อะไรเนี่ย
ต่อ
นี่ดูกูไม่ตายใช่ไหมกูไม่ตายใช่ไหมเฮ้ยของมึงต้อง
เอาปากกาเมื่อกี้
มีสัญลักษณ์ทุกคน
คุณลุกเอาอย่างปากกาเมื่อกี้ปากกาติดอ่ะมังกรอ่ะแล้วมึงไว้ไหนล่ะ
ไม่รู้ดิ
นี่ไง
ไอ้ต้นไงต้นยังไม่โดน
แล้ว
ใครเอาของกูมา
มันไม่ค่อยติด
ปากกากู
ปากกาไอ้กอบไก่
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยมังกรเหรอ ตัวอะไรวะ พิซซ่ามาริโอพิซซ่า
โอ้ยรู้มากนี่หว่าจีโน่
จูเหรอ
จู พิซซ่า
ต้าโอ้โห
เอาสิ่งมีชีวิตดิ
กีตาร์หรือพินเนี่ย
เดี๋ยวเดียว
ถ้าพินมันต้องวาดบีบีเว้ย
เฉย เดี๋ยวเดียวเนี่ย
เติมหัว
ปีก
พญานาคไม่ใช่นะ
ปีกปีก
พิซซ่า
เอาปีกอะปีกอะ
อะไรมึงโดนบ้างยัง
เรื่องนึงว่าเสียงดนตรี
โดนแล้วช้างผสมไส้เดือน
พิซซ่าฮีโร่พิซซ่าฮีโร่ ไหนมึง
นี่กีตาร์ปีก
เนี่ยช้างผสมไส้เดือน
ตัวเหี้ยเลยเหรอ
ทำไมวันนี้มันเละสุดเลยวะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย โอ้แม่งเล่นกับใครเนี่ย
แค่
แล้ว
เอาปีกอะ
กูบอกจริงๆอะเละสุดอะ
ดูของไอโน่เลยดูของไอโน่เลย
โอ้โหนอกแค่นั้น
ตัวเหี้ยฟังมึงอ่ะ
โคตรเท่อะ
ก็จะสาม
เอาพี่วัวเอาพี่วัว
คือนะ
อะไร
เย้เท่จุงเบย
แล้ว
ป้า